สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่เดินผ่านมาแถวๆสุขุมวิทซอย 25 นะคะมาเจอร้านเปิดใหม่ค่ะเพิ่งเปิดได้ 2 อาทิตย์เองนะคะกับร้าน Thirsty Hungry ค่ะได้ยินชื่อแล้วนะคะก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าต้องเกี่ยวกับความกระหายแล้วก็ความหิวแน่นอนค่ะร้านนี้นะคะมีบริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะคะไปชมกันได้ในเลยดีกว่าค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้างแล้วก็บรรยากาศร้านจะเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะก็เป็นป้ายหน้าร้าน ตามแม่เข้าไปเลยค่ะ ด้านในนะคะเหมือนจะมีเป็นที่พักด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเข้าไปในร้านแล้ว ด้านหลังนะคะก็เป็นตรงนี้นะคะจะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับชงกาแฟนั่นเอง ก็นะคะเดี๋ยวแม่จะให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะ มีมุมให้นั่งเยอะแยะเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นมุมนี้ ก็น่านั่งอยู่นะคะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวแม่จะพาไปรู้จักกับเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้จากแม่พาชิมค่ะก็คือมาถ่ายคลิป review อันนี้แนะนำกับกล้องหน่อยเลยนะคะ
ก็ ร้านเพิ่งเปิดได้2 อาทิตย์นะคะ มี กาแฟแล้วก็อาหารเช้าแล้วก็มีอาหารเที่ยงค่ะ แล้วกำลังจะเปิดเป็นนั่งชิลๆตอนกลางคืนนะคะ
กลางคืนด้วยใช่ไหมคะ
ฝากด้วยนะคะ
นะ
อืมขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เป็นเจ้าของร้านที่น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวแถวสุขุมวิทนะคะ ลองแวะมาที่ซอย 25 นะคะ อยู่ใกล้ๆปากซอยเลยค่ะ บรรยากาศร้านดี ไฟสวย ถ่ายรูปสวยแน่ๆนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยแม่คือสั่งเครื่องดื่มมาแล้วล่ะค่ะ คือเป็นราคาแบบพนักงานออฟฟิศมาก ถือว่าโอเคนะคะแม่สั่งเป็น coffee คาราเมลลาเต้ค่ะ รสชาตินะคะก็คือเขาถามว่าชอบหวานไหมก็คือไม่ต้องหวานมาก คือ รสชาติจะหอมกลิ่นคาราเมลนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ตัด กลิ่นกาแฟไปเยอะมากนะคะก็ถือว่า รสชาติดีค่ะอย่าลืมนะคะลองแวะมาแล้วก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสถ้าเปิดเป็นร้านชิลๆตอนกลางคืนอีกเดี๋ยวแม่จะแวะมาอีกนะคะเพราะว่าบ้านก็อยู่แถวนี้แต่ว่าตอนนี้นะคะเมย์ต้องขอตัวไปก่อนนะคะแล้วอย่าลืมกลับมาติดตามแม่พาชิมได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย